การรถไฟ แต่ขอทุกคนตั้งใจฟังคำแนะนำในการเจริญกรรมฐานเอามือลงหนูเอ้ยไม่ต้องลงมือจ้ะตอนนาน คำว่ากรรมฐาน แปลว่าฐานะเป็นที่ตั้งของความดี เป็นผู้เจริญกรรมฐานคือผู้ตั้งใจทำความดี ก็ถ้าจะพูดกันในมุมของถ้าคนไม่เจริญกรรมฐาน ก็ตั้งใจไว้ในจุดของความชั่วเพราะอะไรไหม เพราะกรรมฐานน่ะ เป็นที่เป็นเหตุตั้งสติสัมปชัญญะ เพราะว่าถ้าเราจะตาย ถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะ นั่นก็หมายถึงว่าเรามีหวังด้านอบายภูมิ อบายภูมิก็มีอะไรบ้างมีนรกมีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉาน เวลานี้เราเกิดเป็นคน ถ้าบังเอิญต้องไหลลงไปสู่อบายภูมิ ก็ถือว่าเป็นการขาดทุน กว่าจะกลับมาเป็นคนได้ก็นาน ดังนั้นการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้าง พื้นฐานกรรมฐานจริงๆก็หนึ่งรู้จักการให้ทาน ถ้านึกถึงการให้ทานอยู่ ก็ถือว่ามีจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจ มีสมาธิในจาคานุสติ ถ้านึกถึงทานอย่างเดียว ไม่นึกถึงอย่างอื่นก่อนจะตายเราก็ลงนรกไม่ได้แล้ว อย่างเร็วที่สุดการนึกถึงทานก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกหรือสูงกว่านั้น และบริการที่สองพื้นฐานของกรรมฐานก็คือศีล ศีลเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิถ้าศีลดีสมาธิก็เกิด ขณะใดที่จิตเราทรงสมาธิดีเวลานั้นแสดงว่าสิ่งของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง ขณะใดที่คุมสมาธิไม่อยู่เวลานั้นแสดงว่าจิตของเราคล่องได้ของศีลเป็นเครื่องวัด เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วองค์ที่สามกรรมฐานก็คือปัญญา ปัญญาก็เกิดขึ้น รวมความว่าทั้งทานก็ดีทั้งศีลก็ดีทั้งปัญญาก็ดี ปัญญานี่หน่อยที่ปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าปรากฏกับเราก่อนที่จะตาย เวลานั้นการตายคราวนั้นอย่างเลวก็ไปสวรรค์ อย่างกลางก็ไปพรหมโลก อย่างดีที่สุดก็ไปพระนิพพาน สุดแล้วแต่กำลังใจ ตอนนี้การเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าก่อนที่จะภาวนาหรือรู้มันรู้ลมหายใจเข้าออกก็ตาม เรียกว่าก่อนภาวนาได้พิจารณาก่อนแล้วกัน อันดับแรก พระพุทธเจ้าให้ทรงพรหมวิหารสี่ไว้ก่อน คือนั่นก็หมายความว่าให้จิตของเราตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ และก็ทรงแนะนำว่าพรหมวิหารสี่นี้ต้องมีตลอด24 ชั่วโมง แม้แต่หลับจิตใจก่อนจะหลับใจก็ยังนึกถึงพรหมวิหารสี่อยู่ พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก ให้จิตมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก เนี่ยจะไม่เป็นศัตรูกับใคร สองกรุณาความสงสาร เราจะมีกำลังใจสงสารหวังจะสงเคราะห์คนและสัตว์ทั้งโลก ให้มีความสุขตามที่เราจะพึงทำได้ ถ้าเรายังไม่มีโอกาสจะทำเราก็ไม่ทำแต่คิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะทำ แล้วก็สามมุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ถ้าความทุกข์ใดมันเกิดขึ้นก็ดี สิ่งใดที่เกิดเกินความสามารถแล้วก็ตาม ในเมื่อเราไม่สามารถจะระงับทุกข์ได้ไม่สามารถจะทำได้เราจะวางเฉยไว้ก่อนจะไม่กลุ้ม ถ้าทุกคนมีพรหมวิหารสี่เป็นเบื้องหน้า ศีลก็จะบริสุทธิ์จิตจะตั้งมั่นปัญญาก็จะเกิด หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำว่าเวลาที่เราจะภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม ตอนนี้เฉพาะจุด ก็จงพยายามระงับนิวรณ์ห้ารายการอย่าให้กวนใจเฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน คือหนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เฉพาะเวลานั้นอย่าให้มีเวลาอื่นมันมีก็เป็นเรื่องธรรมดา รายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ เพราะนิวรณ์ทั้งห้ารายการนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้านิวรณ์ห้ารายการอย่างใดอย่างหนึ่งมีขณะที่เราเจริญภาวนา เวลานั้นสมาธิจะไม่เกิด เพราะว่านิวรณ์เป็นตัวตัด ก็จำเป็นถ้าบังเอิญมันเกิดขึ้นแล้วก็สลัดทิ้งไปด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วรู้คำภาวนาแทน ก็เป็นธรรมดามันก็ต้องสู้ไปสู้มาเพราะจิตกับนิวรณ์คบกันมานาน อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานเดิมที่ทุกคนจะต้องทำก่อนหน้าเจริญกรรมฐานต้องมี แล้วก็มีในระหว่างเจริญกรรมฐานด้วยหลังเจริญกรรมฐานแล้วเขาจิตทรงตัวไว้ตามนี้ ฉะนั้นสมาธิที่ได้จะถือว่าเป็นการทรงฌาน เพราะว่าถ้ามีอารมณ์ตามนี้ตามนี้กล่าวมาแล้วเราจะเข้าสมาธิเข้าฌานเมื่อไรก็ได้ แต่การเข้าสมาธิการเข้าฌานเมื่อไรมันก็ได้อย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน หรือว่าถ้าเราฝึกมโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เราสามารถจะเห็นผีเห็นใดนรกสวรรค์เมื่อไรก็ได้ เราสามารถจะไปโลกไหนเมื่อไรก็ได้ จะไปจักรวาลไหนเมื่อไรก็ได้นึกปุ๊บรู้สึกปั๊บ ทันทีอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานและมีนวสี คำว่านวสีคือการคล่องตัวอย่างนี้ถือเป็นการทรงฌานแน่นอน ก็ขึ้นต้นไว้ก่อนได้เวลาพอดี ตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงกสิณข้อที่10กสิณข้อที่10นี่คืออากาสกสิณ คุณสมบัติของอากาสกสิณ ก็คือว่าในสถานที่ใดถ้ามีอากาศน้อย เราต้องการให้มีอากาศพอดีกับความต้องการของเราก็นึกถึงอากาสกสิณ จะถือว่ามีความจำเป็นน้อยก็ไม่ได้อย่างตามถ้ำต่างๆเนี่ย ตามถ้ำต่างๆถ้าเราไปอยู่ถ้ำ บางทีถ้ำเล็กแล้วก็ลึกเกินไปอับ อากาศไม่พอ เราก็ใช้อากาศกสิณช่วย แต่บางท่านที่ทรงฌานอย่างดี หรือว่าอาจจะทรงโลกุตระฌานก็ได้ ถ้าโลกุตระฌานก็เป็นพระอริยเจ้าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนัก บางท่านที่เข้าไปเห็นอับมาก แต่ก็เข้าไปก็มีความปลอดโปร่ง มีความรู้สึกสบาย ข้างสืบหาตามความเป็นจริงเขาแล้วก็ปรากฏเคยมีพระเข้าไปอยู่ นั่นท่านใช้อากาศกสิณให้มีการพอดีแล้วก็ตั้งไว้เลยอธิษฐานทิ้งไปเลย ว่าให้ในสถานที่นี้มีอากาศกสิณมีกำลังใจพอดีพอดี มีกำลังพอดีที่เราจะพึงใช้ และถ้ำประเภทนี้เคยพบ ในประการหนึ่งในฐานะที่เราฝึกกสิณ กสิณนี่ก็เป็นพื้นฐานใหญ่คือเป็นต้นทางของอภิญญา อภิญญาที่มีความสำคัญที่เราจะใช้กันมาก ก็คือวาโยกสิณ วาโยกสิณนี่รู้สึกว่าเป็นกสิณที่มีความเป็นยิ่งกว่ากสิณใดทั้งหมด ก็ต้องการจะไปไหนเนี่ยต้องใช้วาโยกสิณ พอจับจิตจับวาโยกสิณปั๊บนึกว่าจะไปไหนพอจับวาโยกสิณปั๊บมันจะไปทันที ถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นมีอากาศน้อยไม่พอดีกับร่างกาย อันนี้มันไม่เหมือนมโนยิทธินะ มโนยิทธิเนี่ยเราเอาใจไปไม่ต้องพึ่งอากาศ แต่ว่าถ้าอภิญญาเราเอาร่างกายไปด้วยต้องพึ่งอากาศ ร่างกายก็คือร่างกาย สิ่งที่มันต้องการมันก็ต้องการของมันเราจะห้ามให้มันต้องการไม่ได้ ถ้าสถานที่นั้นบังเอิญมีอากาศน้อยเกินไปไม่เหมาะกับเราเราก็นึกถึงอากาสกสิณ เพียงเท่านี้อากาสกสิณก็อากาศก็จะปรากฏพอดีตามที่เราต้องการ ตอนนี้ถ้าเราไปโลกบางโลกในจักรวาลของมนุษย์ อย่างโลกพระอาทิตย์โลกพระจันทร์โลกพระอังคารโลกพระพุธโลกพระฤหัสโลกเกตโลกพระเสาร์อะไรก็ตามเนี่ย ทั้งนี้ไอ้คำว่าโลกที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย ท่านบอกว่ามีเป็น 80,000 จักรวาล มันไม่ใช่แบบมีโลกเดียวของเราที่มันมีสิ่งที่มีชีวิต เคยไปอ่านหนังสือเขาเกิดพุทธาตานโตท่านบอกว่ามี 80,000 จักรวาล หมายความจักรวาลต่างคำว่าจักรวาลก็คือโลก มันมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่มากมาย แต่ว่าถ้าเราไปยังไม่ถึง เราก็คิดว่ามันไม่มีสิ่งที่มีชีวิต เมื่อไปถึงแล้วแต่ไปถึงมุมใดมุมหนึ่งโดยเฉพาะ เราเข้าไปไม่ถึงไอ้มุมของที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเราก็นึกว่าไม่มีอันนั้นก็ไม่ถูก ถ้าไปถึงต้องไปให้มันทั่ว อย่างโลกพระจันทร์เนี่ยมีอากาศไม่พอดีกับคนกับโลกมนุษย์นี้ อากาศเบามาก อย่างโลกร่างคานี่กัดมีการแกร่งกว่าโลกพระจันทร์อีก แต่ว่าถ้าโลกพระศุกร์ อากาศดีมาก คล้ายๆกับโลกมนุษย์นี้ ถ้าโลกสูตูกับจามร อันนี้ก็มีอากาศดีมาก นี่เล่าสู่กันฟังนะ ไปได้เปล่า ก็ถ้าโลกไหนถ้าอากาศไม่ดีแล้วก็นึกถึงอากาศกสิณ อันนี้เป็นวิธีการฝึกนะ แต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงเขานำไปพร้อมกัน เพราะคำว่ากรรมคำว่านำไปพร้อมกันเพราะว่าขั้นที่จะได้ปัญญาจริงต้องคล่องในกสิณ 10หมด คำว่าคล่องในกสิณ 10นั่นก็หมายความกสิณทั้ง10กองเนี่ยต้องการเมื่อไรได้ทันที และก็วิธีฝึกก็ต้องนั่งไล่เบี้ยกันทุกวัน เข้าฌาน1ถึง4ปฐวีกสิณแล้วก็ออกจากปฐวีกสิณมาถึง ถึงเตโชกสิณ เข้า1ถึง4ออก1ถึง4เตโชกสิณมาถึงอาโปกสิณมาถึงวาโยกสิณว่าเรื่อยไป1ถึง4 1ถึง4 1ถึง4เรื่อยไปใน10กสิณ ต่อมาก็จับเฉพาะฌาน 4กสิณท้ายลงมาหากสิณต้น ต่อไปก็จับอาการสลับฌานสลับกสิณก็ทรงฌาน 4เข้าฌาน 1ออกจากฌานออกกสิณ 1เข้าฌาน 4ก็ไปกสิณที่ 1แล้วเข้ามาเข้าฌาน 4กสิณที่ 3หันกสิณที่ 2มาหากสิณที่ 4ก็ว่ากันเรื่อยไปสลับไป แล้วต่อมาเข้าฌานสลับฌานสลับกสิณอันนี้ต้องทำกันทุกวัน ทำเพื่อถ้ามีการคล่องตัวฉะนั้นเวลาที่ต้องการจะใช้กสิณกองไหน ก็ไม่ต้องใช้เวลาไปนั่งขอขัดสมาธิไม่จำเป็น จะเดินไปเดินมาไหนก็ตามพอนึกปั๊บมันจะปรากฏขึ้นทันทีทันใดเพราะใช้เป็นประจำเหมือนกับวิชากินข้าวที่พ่อกับแม่สอนมาตั้งแต่ยังเด็ก ตอนยังเด็กก็เปิดข้าวไม่ไหวเปิดข้าวไปเป็นป้ายหน้ามันป้ายหลังมั่งในกำลังฝึกหัด แต่เพราะว่ามีการคล่องตัวแล้วมันชินก็ไม่ต้องไปนึกว่าจะเปิดข้าวทำไง จะตักข้าวจะนึกจะตักข้าวหรือจะตักกัดมันไม่จำเป็นมันทำได้ทันทีทันใด ต้องทำกสิณให้คล่องตามนี้ ฉะนั้นมาว่าก็เรื่องอากาศกสิณ เวลาจะทำจริงๆก็ขอพูดอย่างประเภทคนได้แล้ว เพราะว่าแนะนำกันมาที่9กสิณแล้ว ถ้าจะทำกันจริงๆกสิณไหนคล่องต้องขึ้นปฐวีกสิณก่อน จับปฐวีกสิณเป็นฌาน 4มาเตโชอาโปวายโยฌาน 4เรื่อยเฉยมา ถึงอาโลกสิณเมื่อวานนี้ ให้ตั้งอยู่ในฌาน 4แล้วต่อไปจับอากาศกสิณขออากาศธาตุอากาศที่เป็นมวลหมู่เป็นกลุ่มใหญ่จงปรากฏขึ้น เพราะอาศัยจิตในฌาน 4จะเห็นว่าอากาศหยาบมาก อากาศจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนคล้ายกับเมฆ นี่ด้วยกำลังฌาน ถ้าตาเปล่าๆจะมองไม่เห็นอากาศเห็นแสงสว่าง ตอนนี้ถ้าเราใช้กำลังฌานก็จะเห็นความเนื้อแน่เนื้อแท้ของอากาศว่ามีความหนาแน่นขนาดไหนจิตก็จับอากาศนั้น ภาวนาว่าอากาศสินังอันนี้ก็ไม่ยาก เพราะว่าเราออกมาจากฌาน 4ของกสิณตัวสุดท้าย ในเมื่อมาจับภาพอากาศเข้าอันดับแรกประเดี๋ยวเดียวพวกขณะครู่หนึ่งมันจะอยู่ในขั้นอุคคหนิมิต คือเป็นนิมิตขั้นกลาง ไม่ใช่นิมิตต้นแล้วไม่ใช่ขณิกะสมาธิและขณิกะนิมิต พอจับภาพกลุ่มอากาศจะปรากฏ เป็นรูปอากาศรูปอากาศสีอะไรมันต้องบอกกันเพราะเราได้ฌานแล้ว มันจะเป็นกลุ่มจิตจับกลุ่มนั้น เมื่อจิตมันชินในฌาน 4มันจะกองก่อน จิตก็จะมีการทรงตัวทันทีเมื่อพบภาพอากาศ เวลานั้นภาพอากาศต้องคลายจากรูปเดิม เป็นสีขาวประเดี๋ยวเดียวมันขาวแป๊บเดียว มันก็ขาวไปแท่งทิพย์ตอนนี้เป็นโอกาสกับอุปจารสมาธิอุปจารฌาน ก็ไม่จำเป็นต้องไปซักซ้อมทิพยานอีกก็เร่งรัดต่อไป จับต่อไปประเดี๋ยวเดียวมันก็จะกลายเป็นแก้วใส ถ้าภาพกลายเป็นแก้วใสภาพไปถึงค่ายแก้วลมหายใจจะน้อยลง พอแก้วใสถึงที่สุดจะไม่ปรากฏลมหายใจเวลานั้นเป็นฌาน 4ไม่ยาก กสิณนั้นมันยากกองเดียว แต่กสิณเป็นฌาน 4แล้วกสิณเป็นแก้วใสแล้วต่อไปเราปฏิบัติเพื่อมรรคผล การปฏิบัติของเราเราไม่ใช่เล่นกสิณเพื่อสนุกเพื่อต้องการเหาะเพื่อต้องการดำน้ำดำดินไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องการเพื่อมรรคผล เราก็จับอากาสกสิณเป็นวิปัสสนาภาวนา ถอยหลังจิตมานิดหนึ่งให้มันคิดได้ ถ้าจิตเป็นฌาน 4มันคิดไม่ออก ที่บางคนมาถามบ่อยๆมีอารมณ์ดิ่งเลย มันทำอะไรไม่ได้ทำไงต่อไป เมื่อมันทำไม่ได้อย่าคิดจะทำมันก็ซวยเต็มที เวลานั้นจิตมันทรงตัวมันเป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขา เอกคตารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งโดยเฉพาะมันจับอะไรจะจับอยู่อย่างนั้นอุเบกขามันจะเฉยกับอารมณ์อื่นทั้งหมด มันจะทรงตัวและจิตจะสว่างมากเป็นการของฌาน 4ถ้าต้องการจะใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณก็ถอยหลังจิตมานิดหนึ่งปล่อยอารมณ์ให้เบา จิตก็จะเริ่มคิดได้ภาพกสิณก็จะทรงตัว ก็คิดถึงภาพกสิณตามความเป็นจริงว่าภาพกสิณนี้เดิมทีเดียวมันไม่มี มันไม่ปรากฏมันมีในอากาศจริงแต่ไม่ปรากฏกับสายตาของเรา เวลานี้เราเมื่อเรามีความต้องการภาพกสิณก็ปรากฏขึ้น พอจิตเราเคลื่อนไหวนิดเดียวภาพกสิณก็จะหายไป ถ้าเรารวบรวมกำลังใจใหม่ปั๊บใจทรงตัวภาพกสิณก็เกิดขึ้น ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าภาพกสิณกับชีวิตคือร่างกายของเราก็มีสภาพแบบเดียวกัน ร่างกายของเราที่เกิดมานี่มาก่อนก็ไม่มีใครเห็นว่ามันอยู่ที่ไหน พอถึงวาระก็เข้ามาเป็นสนธิในครรภ์ของมารดา ร่างกายเขาก็เกิดขึ้นเหมือนกับกสิณที่เราจะจับภาพ ตั้งแต่เป็นคณิกะสมาธิเรื่อยมาค่อยๆเกิด พอเกิดเต็มกำลังของมันแล้วมันก็มีสภาพเสื่อมจิตเคลื่อนไหวนิดเดียวมันก็เสื่อมหายไป มันก็มีสภาพกับร่างกายที่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีการสลายตัวเป็นในที่สุด แล้วก็นั่งมองดูมันได้เวลานี้จิตมันเป็นทิพย์ จิตสะอาดมากมีกำลังสูงนิวรณ์ไม่ควร ก็นั่งใคร่ครวญต่อไปว่าการเกิดและการตายของสัตว์มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เวลานั้นมันจะเห็นทุกข์ชัด แล้วก็แดนที่มีความสุขมีไหมคนที่เกิดมาไม่เป็นมนุษย์อย่างเรามีร่างกายมีขันธ์ห้าอย่างเรามีธาตุสี่อย่างเรา มีใครบ้างไหมที่มีความสุข ปัญญาที่เข้าใจจริงมันก็บอกไม่มี ไม่มีในดินแดนที่มีความสุขมีไหมความคิดมันเกิดมันก็จะบอกทำงานมันเอง มันก็จะเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเป็นผู้ที่มีความสุขไม่มีคำว่าแก่ไม่มีคำว่าป่วย แต่ก็รู้จริงต่อไปว่าไม่ช้าทั้งหมดจุติหมดบุญ ก็หาดินแดนต่อไปว่าดินแดนใดบ้างที่เราคิดว่าจะมีความสุขที่สุด ก็มีความเข้าใจตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพพาน ก็หันเข้ามาจับร่างกายของเราหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าเนื้อหนังที่ประกอบไปธาตุสี่ที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา เราจริงๆมันลอยอยู่ที่นี่แล้วสมองข้างนอกนั่นมันนั่งแก่อยู่นั่น ไม่ช้าก็สลายตัวอจิรังปฏิยังกายโยร่างกายนี้เมื่อวิญญาณไปปรับแล้ว ก็เป็นของที่บุคคลก็ต้องทอดทิ้งไร้ประโยชน์หาประโยชน์ไม่ได้ เวลานั้นจิตสะอาดมากจะคิดถึงพระโสดาสีทาคานาคามันไม่คิดหรอก มันก็คิดตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายประเภทนี้ มันจะมีกับเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราไม่เห็นความสวยสดงดงามของมันเราไม่เห็นความสุขที่เกิดจากมันเรา ไม่เห็นความยั่งยืนที่เกิดจากมัน มันเป็นดินแดนนำมาซึ่งความทุกข์ เวลานี้ขึ้นที่เวลานี้เรามีความจำเป็นจำใจต้องอยู่กับร่างกาย แต่ร่างกายนี้สลายตัวเมื่อไรเราขอปณิพานเมื่อนั้น เวลานั้นได้คิดอย่างนี้ภาพกสิณจะเปลี่ยนจากใส กายกลายเป็นแก้วแพรวพราวปริยับ ต้องจำอารมณ์นั้นไว้นะเวลานั้นอารมณ์สะอาดมาก มันจะแพรวพราวทั้งดวงถ้าแพรวพราวทั้งดวงถ้าจิตรวมเลยขาวางเฉยทรงตัว ไม่มีความพอใจในโลกมนุษย์ทั้งหมดคือโลกและพรหมโลกทั้งหมด เวลานั้นอารมณ์สะอาดใช่พระอรหันต์ ถ้าวันไหนถ้าเราทำไม่ถึงอย่างนั้นแสดงความสะอาดไม่ถึงนั่น ให้ความสะอาดถ้าพระอรหันต์อย่าคิดว่าสะอาดทั้งวันทั้งคืนมันจะเป็นเฉพาะชั่วคราว แต่มีความจำเป็นต้องทำให้มันชิน วันหนึ่งกสิณใสแพรวพราวไประยับอย่างนั้นวันละกี่นาที วันหนึ่งได้ไป 2-3 นาทีไปที่พอใจทำได้ทุกวัน ต่อไปไม่ช้าอาการนี้จะชิน ชินก็คือมีลมเป็นฌาน ต่อไปเห็นภาพกสิณเมื่อไรแพรวพราวมานั้นเห็นภาพกสิณเมื่อไรแพรวพราวมานั้น ก็หันมาดูสังโยชน์ เวลาตัดจิตเวลานี้เราตัดสังโยชน์ได้เท่าไหร่ต้องมาศึกษาสังโยชน์เวลาไม่มี ถ้าตัดได้3เราเป็นพระโสดาได้4ทาคา ถ้าตัดได้5เราเป็นพระอนาคามี ถ้าตัดได้10ก็เป็นพระอรหันต์ฆราวาสจะนึกว่าเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นไม่ได้นะ ฆราวาสจะเป็นอรหันต์ต่อเมื่อใกล้จะตายถ้าเป็นแล้วตายวันนั้นนิพพานวันนั้นใช้ได้ ถ้าเป็นอรหันต์ข้างวันข้างคืนนั้นไม่มีไม่ฆราวาสแล้วต่อนนี้ไป ก็ขอแนะนำเรื่องมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็กสิณ ถ้าเขาถามว่ามโนยิทธิเอามาจากไหนก็ตอบก็เอามาจากพุทธานุสติกับกสิณ อันไหนเป็นพุทธานุสติเพราะว่ามโนยิทธิอันดับแรกเขาต้องให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อน ที่เรามีความจำเป็นต้องใช้ ที่เรามีความเคารพเราชอบมากให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้น การนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ หรือว่าเราสามารถเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้นั่นก็เป็นพุทธานุสติ อันนี้การเห็นพระพุทธรูปเฉพาะองค์พระพุทธรูป ถ้าพระพุทธรูปเรานึกเห็นเป็นสีเหลืองเป็นปิตกกสิณ ถ้าเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเป็นสีใสเป็นอาโลกสิณ อย่างนักปฏิบัติที่ได้แล้วจะเห็นพระพุทธเจ้าเป็นแก้วใสพระแพรวพาประยับอันนั้นเป็นอาโลกสิณ เป็นพุทธานุสติด้วยเป็นอาโลกสิณด้วยแต่เมื่อถ้าใครเขาถามก็บอกเขานะ ว่ามโนยิทธิเอามาจากไหน ก็ตอบเขาบอกว่าเอามาจากพุทธานุสติกรรมฐานกับกสิณ วิธีปฏิบัติ อันดับแรกครูจะให้รู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าภาวนานึกภาวนาว่านะมะ เวลาหายใจออกเรียกว่าพระทะ ทำไมนะ ว่าเวลาหายใจเข้านึกว่ามะนะมะ เวลาหายใจออกเรียกว่าพระทะ การภาวนาอย่างนี้แล้วรู้ลมหายใจเข้าออก ครูก็จะให้เวลาประมาณ10 นาที แต่ว่าในช่วง10 นาทีไม่คิดว่าจะใช้เป็นเวลาน้อยนะ บางทีจิตมันก็นำเรื่องอื่นเข้ามาแทรก คิดโน่นบ้างคิดนี่บ้างมาแทรกก็ถือว่าเป็นของธรรมดา ถ้ารู้ตัวว่าอารมณ์มันเพลิดไปก็เราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ รู้ลมหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกในพระนามพระทะใหม่ก็สลับกันไปแบบนี้ พอได้เวลาประมาณ10 นาที ก็จะมีคนเข้าไปแนะนำ คนแนะนำนั่นคือครูผู้สอน เวลาที่มีครูเข้าไปแนะนำขอทุกคนเลิกภาวนาไปเลยไม่ต้องภาวนา และก็ไม่ต้องสนใจกับลมหายใจเข้าออก ตั้งใจรับฟังคำแนะนำของผู้แนะนำ เขาจะแนะนำในด้านประการด้านตัดกิเลส เขาพูดธรรมะในการตัดกิเลส ขณะที่ฟังเขาอยู่ให้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ เวลานั้นขณะที่ตั้งใจฟังอยู่จิตจะเริ่มสะอาดจากกิเลสทีละน้อยละน้อย จิตของเราที่ไม่มีความเป็นทิพย์ของกิเลสมันพอกพูน ในเมื่อกิเลสขยายตัวออกไปมาก มากถึงที่สุดจิตจะเป็นทิพย์มากถึงที่สุด ถ้าจิตกิเลสขยายไปไม่มากนักปานกลางก็จะเป็นทิพย์ปานกลาง ถ้าจิต กิเลสขยายจากจิตไปน้อยก็จะเป็นความมีความเป็นทิพย์น้อย ที่ท่านที่มีจิตเป็นทิพย์น้อยจิตจะมีความรู้สึกจะไม่เห็นภาพ ถ้ามีความเป็นทิพย์ปานกลางจะมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัด แต่เห็นจิตมีความจะจิตมีความสะอาดมากจิตจะมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก อันนี้ก็เป็นเครื่องวัดกำลังสมาธิของนักปฏิบัติ ว่าจิตของท่านมีสมาธิขนาดไหน แต่ถึงอะไรก็ตามถ้าครูเขาถาม ขอให้ทุกคนเชื่อความรู้สึกของจิต ถ้าเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างให้ถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าเขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงชายก็ตอบตามนั้น เขาถามเรื่องการแต่งร่างกายรูปร่างแต่งร่างกายสีอะไรก็ตอบตามนั้น หลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ไปพระจุลามณีเจดีย์สถานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก และจะนำไปนิพพานอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ตอนนี้ไปหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทาน